Hello yo yo สวัสดีทุกคนนะคะ ก็มาพบกับ LGR l e g a l i s ออนไลน์นะ จะบอกว่าเมื่อกี้ทำการอัดไปแล้ว1รอบ แล้วก็อัดจบแล้วด้วยนะ <laughs> เพิ่งมาเห็นว่าโอเคไม่ได้เปิดใหม่นะ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะมาเริ่มใหม่เลยละกันนะ ก็วันนี้เรามากับ A3 Still Alive นะคะทุกคน คือเมื่อวานเนี่ยเขามีอัปเดตใหม่มาใช่ไหม แล้วก็ในส่วนของการอัปเดต patch ใหม่มาเนี่ยหลักๆที่เห็นเลยนะก็คือในส่วนของหน้าร้านค้านะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาแนะนำแพ็คสุดคุ้มสำหรับใครที่จะใช้เจ้าตัว Inetian เนี่ยในการมาซื้อของนะ ซึ่งเราก็ซื้อไปเมื่อกี้หมดแล้วนะทุกคน <laughs> ก็จากล้านกว่าเหรียญน่ะเหลือประมาณ 400,000 นะ เราจะมาดูกันว่ามีอะไรให้เราต้องไปเผาเหรียญเล่นกันนะก็ถือว่าไม่ได้เผาเล่นหรอกมันก็คุ้มอ่ะนะ ถ้าใครที่ยังไม่ได้เอาอินเนเทียนไปขายนะ อย่างเราเนี่ยยังไม่เคยถอนออกไปขายข้างนอกเลยนะ ก็ดองไว้จนกว่า มาเบตเอ็กเขาจะเปิดนะ โอ้โห จะร้องไห้ อ่ะ อันเนี้ยคือในส่วนของร้านค้า A3 เนี่ยจะเป็นในส่วนของเงินจริงๆที่เราจะต้องเติมเข้าไปและเราคิดว่าคุ้มในการที่จะเติมนะคะทุกคน อ่ะ จะเป็นในส่วนของ ชูตำนานนะ ชูตำนานตรงนี้ ถ้าใครที่เป็นสายเปย์เนี่ย ก็สามารถมาซื้อตรงนี้ได้นะ เราว่ามันคุ้มมากๆเลย นี่เห็นไหมเพื่อนเห็นไหมว่ามันได้แบบพวกชูตำนาน แล้วก็เป็นไข่ดึกดำบรรพ์ EXP เนี่ย 30 ใบเลยนะ แล้วก็มีขนนกหรูหราอีก 5 อัน โห อย่างคุ้ม คุ้ม คุ้มเลยอ่ะ อันเนี้ยคุ้ม 1,000 บาท ถ้าใครไม่เสียดายตังค์หรือว่ามีเงินที่จะเปย์เนี่ย ก็อันเนี้ยคุ้มเลยนะทุกคน อันนี้ไม่มีอะไรและในส่วนของหน้านี้เนาะ อ่ะ ร้าน A3 ก็มีแค่แพ็คเดียวนะที่เราจะแนะนำ ส่วนวันนี้เราจะมาในส่วนของ Inetian กันเนี่ยซะส่วนใหญ่นะ ก็คือ เพื่อนๆเข้ามาแล้วมันจะเป็น step ที่ 1 ตรงนี้ใช่ไหมสำหรับเพื่อนๆที่เล่นสายฟรีตั้งแต่เลเวล 160 โดยไม่ได้จัมไป 190 เนี่ย ก็เชื่อเหลือเกินว่าอาจจะยังได้ตำนานดาวไม่ครบกันนะ ถ้าใครที่เลเวล 190 มาแล้วเนี่ย ก็อาจจะยังขาดอยู่เหมือนกัน ถ้าไม่ได้เล่นทุกวันนะ หรือว่าแบบมีเวลาเล่นน้อยเนี่ย ก็อาจจะยังขาดบางชิ้นบางส่วนอยู่ ซึ่ง ในส่วนของแพ็คเนี้ยมันจะตอบโจทย์เพื่อนๆนะ เพราะว่ามันการันตี เจ้าตัวตำนานดาวเลเวล 200 ให้มาถึง 3 ชิ้นเลยนะ แล้วก็เราก็เอาไปสุ่มออฟเพิ่มเติมเนาะ ก็คือไปสุ่มว่าเราจะได้อะไรเพิ่มเติม แล้วก็จะมีในส่วนของใบ Option Legend ให้เราอีก 1 ใบนะ การันตีเลย บูไดอาอีก 1,000 เพชรเนาะ แล้วก็มีมานาสโตนอีก 5 ล้าน ส่วนต่อไปเนี่ยจะเป็นอุปกรณ์ป้องกันนะ อุปกรณ์ป้องกันก็จะเป็นในส่วนของพวกเสื้อกางเกงรองเท้าแล้วก็หมวกนะ เดี๋ยวเราไปเริ่มที่อุปกรณ์โจมตีกันก่อนนะ สำหรับใครที่ อย่างเช่นนะเพื่อนๆมีถุงมือแล้วใช่ไหมอยากจะได้เข็มขัดใช่ไหมมากดซื้อตรงนี้เนี่ยคือจะซื้อไม่ได้นะเราจะต้องเริ่มซื้อตั้งแต่ step ที่1เท่ากับว่าถ้าเพื่อนอยากได้เข็มขัดเนี่ยที่มันอยู่ step ที่2เพื่อนต้องซื้อ step ที่1ก่อนก็คือเสียไปก่อน 90,000 อินเนเทียนเพื่อที่จะมาซื้อ step ที่2ก็คืออีก 90,000 อินเนเทียนนั่นเองนะคะซึ่งอันเนี้ยเรากดซื้อไปแล้วนะคือจริงๆบางชิ้นเนี่ยเราก็มีอยู่แล้วนะแต่ว่าเราต้องการชิ้นต่อๆไปเนี่ยเราก็จำเป็นที่จะต้องซื้อชิ้นก่อนหน้าก่อนนั่นเอง สำหรับใครที่จะเข้าไปดูนะว่า มันมีอะไรบ้างเนี่ยก็ นี่เห็นไหมเป็นกล่องที่สามารถได้รับเข็มขัดระดับตำนานเลเวล200ก็คือการันตีเลยเราเลือกแพ็คเข็มขัดเราก็จะได้เข็มขัดเราได้แพ็ค เรากดแพ็คถุงมือเราก็จะได้แพ็คถุงมือเนาะโอเคก็ถือว่าจบในส่วนของ step up ไป ต่อไปนะจะเป็นในส่วนของพิเศษเหลือ1วันนะในส่วนของตรงนี้แพ็คที่จะแนะนำเลยก็คือแพ็คโซลิงเกอร์ EXP ตรงนี้นะคะทุกคน ก็เขาให้ซื้อรายวันได้2ชิ้นนะ แล้วก็เดี๋ยวถ้าผ่านตอนเที่ยงอีกเนี่ยเราก็จะมาซื้ออีก2ชิ้นนะก็ถือว่าเป็นแพ็คที่คุ้มนะเพราะว่าเราจะได้เอาไป อัพเจ้าตัวตำนาน8ดาวของเราเนี่ยให้ เลเวลเต็มให้ไวที่สุดนะเพื่อที่เราจะได้เอาไปจุติเป็นเทพเจ้านั่นเองเนาะ ในส่วนของกล่องโซสตาร์วีรชน5ดาวกล่องนี้เนี่ยเรายังไม่แนะนำนะถือว่าเป็นแพ็คที่ยังไม่น่ากดนะคะทุกคนก็ส่วนตัวเนี่ยจะผ่านนะถ้าเพื่อนมีอินเนเทียนเหลือเนี่ยอยากจะกดก็กดได้เหมือนกันนะแต่ว่าสำหรับเราแล้วก็สำหรับคนที่เขาไม่ได้เปย์เล่นแบบฟรีเลยนะ free to play อย่างเงี้ยก็คือตรงเนี้ยยังไม่จำเป็นนะให้ตัดออกไปก่อนเนาะ แล้วก็ในส่วนของอุปกรณ์ตรงนี้เนี่ยโคตรสำคัญนะทุกคนโคตรสำคัญเลยก็คือสำหรับใครที่ยังตีบวกอุปกรณ์เนี่ยยังไม่ถึง เลเวล40เนี่ยตรงนี้ให้เพื่อนมาซื้อนะ จะมี2แพ็คก็คือแพ็คอาวุธเครื่องป้องกันแล้วก็ในส่วนของอันสุดท้ายนะจะเป็นแพ็คของเครื่องประดับนะให้ซื้อทั้ง2อันเลยนะ ก็คือมันอันละ 55,000 ใช่ไหมซื้อได้สูงสุด3อันก็ประมาณ 160,000 160,000อันนี้อีก 160,000นะคะทุกคน2แพ็คนี้คือ ต้องซื้อเลยนะห้ามพลาดเลยนะแล้วก็แพ็คนี้ ใบถ่ายทอดเลเวลโบราณเนี่ยถ้าใครที่ยังตีบวกไม่ถึง40เนี่ยยังไม่ต้องซื้อนะเพราะว่ามันยังไม่จำเป็นนะคะทุกคน แล้วก็ในส่วนของแพ็คอุปกรณ์เซตตำนานเลเวล200คูณ10เนี่ยอันนี้เนี่ยคือแบบไม่คุ้มมากๆเลยนะเพื่อนๆก็คือดูนะมันจะได้พวกเซต IV แล้วแบบ 100,000 อินเนเทียนอะคือไม่คุ้มนะอันนี้ไม่ต้องซื้อนะให้ซื้อ2เซตนี้พอนะเท่าที่เราบอกว่ามันจำเป็นนะก็คือ2เซตนี้ แล้วก็ในส่วนของ วัตถุศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ถ้าใครที่บวก40ไปแล้วแล้วก็ไม่มีอะไรที่จะอัพแล้วนะอันนี้คือสิ่งจำเป็นที่คุณต้องอัพเลยเพราะว่ามันจะเพิ่ม CP ให้เราเนี่ยเยอะมากๆเลยนะในส่วนของตรงนี้เดี๋ยวเราจะทำคลิปแยกอีกคลิปหนึ่งนะคือวิธีการ ทำการ ใส่เซตวัตถุดิบศักดิ์สิทธิ์นะซึ่งอันเนี้ยมันไม่ได้จำกัดเวลาเนาะเหมือนแพ็คข้างบนน่ะที่เราจำเป็นต้องรีบซื้อใช่ไหมก็คืออันเนี้ยมันยังขายเรื่อยๆอ่ะประมาณนั้นมันยังขายเรื่อยๆเราก็ไม่ต้องรีบซื้อนะก็อย่างที่บอกเลยคือมาซื้ออันนี้ก่อนโคตรสำคัญ2อันนี้แล้วก็แพ็คนี้ก็คือ Solinger EXP นั่นเองแล้วก็ในส่วนของตรงนี้ก็อย่างที่บอกเลยว่าขาดอะไรก็ให้มาซื้อนะเพราะว่ามัน คุ้มโคตรโคตรนะทุกคน อ่ะก็เราเปิดไปแล้วนะทุกคนนี่เห็นไหม ก็จะสุ่มออฟมานะซึ่ง <laughs> ดวงไม่ค่อยดีเลยได้หินมนตามาแบบรูเดียวเต็มเลยนะ ก็ไม่แน่ใจว่าในส่วนของการขายเมื่อกี้มันจะสุ่มได้แค่รูเดียวหรือเปล่านะเพราะว่าเราเปิดมาเนี่ยมันก็ได้รูเดียวหมดเลยอ่ะ หรือว่าดวงหมดแล้วปีนี้ <laughs> อ่ะก็เดี๋ยวเราจะมาทำการย้ายเจ้าตัวตีบวกเนาะอ่ะ ย้ายตีบวกปึ๊บ แล้วก็รับถ่ายทอดเลย ชึบ แล้วก็กางเกงหายไปไหนวะอ๋อล็อกไว้แป๊บหนึ่งนะ โอเคเราก็จะรับถ่ายทอดเลยนะคะทุกคนรับถ่ายทอดมาปึ้งแล้วก็เลือกเซตเลเวล190ที่มันบวก135นะ สกัดออกไปเลยแล้วก็ทำการอัปเกรดปึ้ง ชึบชึบชึบ เรียบร้อยแล้วนะก็เปิดช่องสีลุงเรียบร้อยจริงๆเนี่ยก็ถ้าใครที่ไม่รีบก็ยังไม่ต้อง ถ่ายทอดก็ได้นะเพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยอาจจะเจอของในดันอะไรอย่างเงี้ย ในการไปฟาร์ม แต่ว่าเราเนี่ยคิดว่ามัน drop ยากมากนะเพราะว่าเขาปรับ rate drop ให้มัน drop น้อยลงนะทุกคนถ้าเพื่อนสังเกตนะตอนที่เกมเปิดแรกๆเนี่ย มันจะ drop ของให้ค่อนข้างเยอะเลยนะแต่ตอนนี้เนี่ย ฟาร์ม2วันน่ะยังไม่ได้ตำนานเลยนะได้แต่แบบเซต IV อะไรอย่างนี้นะเราก็เลยคิดว่า ใส่ไปก่อนดีกว่าถ้าในอนาคตเจอของดีกว่าเนี่ยค่อยว่ากันอีกทีนะเดี๋ยวเราจะไล่อัพ ไปให้ครบเลยปรึ้งนี่อันนี้เราใส่เซต IV ไว้นะซึ่งก็ช่างมันนะตอนนี้ก็ได้เลเวล200เป็นที่เรียบร้อยเป็นตำนานดาวแล้ว แล้วก็เหลือรองเท้าอีก1ชิ้น รองเท้า รู้สึกว่ารองเท้ามันจะล็อกนะแป๊บหนึ่งนะทุกคน สักครู่หนึ่งก็เลือกเลยจึ๊บ ทำการถ่ายทอด ซึ่งเงินเนี่ยเราก็จะได้ตอนที่เราซื้อของเมื่อกี้ด้วยนะเท่ากับว่าเงินเราเนี่ยมีเหลือๆเลยนะ300ล้าน ปึ๊บ โอเค ตอนนี้เราก็เปลี่ยนเป็นเซตตำนานดาวเลเวล200ครบทุกชิ้นแล้วนะในส่วนต่อไปที่เราจะทำก็คือการอัพประดับให้เป็นเซต IV นะในส่วนของสร้อยคอที่ยังขาดอยู่ในส่วนของตรงนี้เท่านั้นเองนะนอกนั้นเดี๋ยวเราก็จะทำการ ไปอัปเกรดนะ ให้เป็น เลเวล40ให้ครบนะคะทุกคนก็ CP เราก็จะเพิ่มมาแล้วนะจากเมื่อกี้นะ เมื่อกี้มีประมาณ ไม่ถึง9ล้านเนาะ ก็ขึ้นมาแล้วนะแล้วก็ถ้ารวมโซลิงเกอร์ด้วย ก็จะ นี่ประมาณนี้เลยนะก็เกือบ10ล้านแล้วนะถ้าอัพประดับเนี่ยก็10ล้านได้แน่นอน 100% โอเคนะคะสำหรับวันนี้ก็มาแนะนำแพ็คสุดคุ้มประมาณนี้ละกันเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะในส่วนของเกม A3 เนี่ยยังจะมีอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะที่เรายังไม่ได้มาอัปเดตกันเนาะยังไงก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน See you again bye จ้า